ช่วงเนสึพาลุย กับตอน อุ้ย ระหว่างเด็กเกรียนอ่ะกับเด็กเรียนอ่ะมาต่างกันยังไงในเกม GTA IV มันเริ่มกันที่การขับรถกันเลยนะเด็กเกรียน นี่ชนแมงชนแมง ชนแมงชนแมงชนแมงนี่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 ชนแมง เด็กเรียน อุ้ยไฟแดงไฟแดงไฟแดงจอดจอดเอาจอดจอดจอด จอด
Yellow! Excuse me.
สวัสดีครับสวัสดี นี่คือการยิงปืนของเด็กเกรียน ยิงแมงยิงยิงยิง มาดูเด็กเรียนบ้างเป็นยังไงบ้าง ยิงอ่ะ ยิงเอา ยิงเอา ยิงยิงเอา เวลาเล่น Facebook อะดูทางหน่อยนะไอ้ไฟ น่ารักจุงเบย อ่ะแต่ เราชอบนะในอ่ะแชร์ในเอ้ย ตกน้ำเบยอะแชร์ ก็มีหลายคนนะ ที่ชอบ ทำตามพี่ตูนอะไปดูกัน นี่ดูนะนี่ดูนี่อยากให้ใครได้ พี่ตูน พี่ตูน พี่ตูน